คนวันพฤหัสก่อนเลยดีกว่านะเพราะวันพฤหัสนี่ดูแล้วดูดวงชะตาแล้วดูทรงแล้วแหม เข้าท่าเลยนะครับ ดวงดีนะครับใช้ได้นะครับ คนวันพฤหัสนะครับ ดูดวงวันนั้นก่อนนะครับสื่อนำโชคของท่านเนี่ยก็จะมาจาก นี่เลยเลขที่บัญชีธนาคารนะครับเพราะว่าโอ้โหดาวพฤหัสเด่นมากสถิตอยู่ในภพธนังครับธนังนี่แปลว่าทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขบัญชีธนาคารหรือแม้กระทั่งเลขรหัส ATM เลขสาขาของ ธนาคารที่เราไปเปิดบัญชีนะครับเลขสาขานะนี่พลาดไม่ได้นะบางทีนะ <laughs> นะครับ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ คุณภาพดาววันนั้นนะครับ พฤหัสนี่ ตกสีเขาเรียกว่าจะได้เงินแล้วก็ยามที่สลากออกไปออกยามพฤหัสด้วยโอ้โหสวยดีนะครับก็พิจารณาจากเลขที่บัญชีธนาคารรหัส ATM นะครับแล้วก็เลขสาขานะครับที่เราไปเปิดบัญชี นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีที่ ประกอบธุรกิจนะครับเป็นห้างร้านต่างๆนะครับเป็นที่เช่านะครับหรือว่าเป็นตึกเป็นหน้าร้านที่จะมี number นะฮะหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่ไปขายของตามสถานที่ต่างๆนะครับบางทีจะมี number คือเลขล็อกกันนะครับให้เอาเลข number ตรงนั้นแหละครับมาลุ้นมาเสี่ยงดูได้ ก็ถือว่าเข้าท่าเลยสำหรับคนวันพฤหัสนะครับ ในส่วนของแนวทางเสริมดวงเนี่ยพฤหัสให้เน้นไปที่การทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคนะครับ ถ้าไปถวายสังฆทานก็เน้นสังฆทานยา หรือคุณจะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะช่วยพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธเนี่ยอย่างนี้เข้าเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขนะครับคนวันพฤหัสบดีครับได้แก่051นะ051และสีนำโชคเน้นสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ ต่อมานะครับขอเลือกเป็นวัน